สวัสดีชาวลองรถทุกคนครับ ก่อนหน้านี้เราเคยรีวิวตัว Toyota Fortuner ที่เป็นตัว Top of the Line ก็คือตัว Legender เครื่อง สองจุดแปด ขับเคลื่อนสี่ล้อนะ วันนี้ผมได้อีกคันหนึ่งมาครับ จาก Toyota at United คันนี้มาใหม่เอี่ยมเลย หน้าตาดูคล้ายๆเดิมใช่ไหมแต่มันเป็นตัวเครื่อง สองจุดสี่ ครับ เดี๋ยวรีวิวให้ดูว่าตัวนี้มีอะไรต่างไหมมั่ง ก็คันนี้จะเป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อเหมือนกัน แต่ว่าเครื่องเป็น สองจุดสี่ ลิตร กระจังหน้าเซตนี้กับไฟอ่ะก็จะมาเหมือนกับตัว สองจุดแปด แหละ แต่ว่าจุดแตกต่างก็คือว่าโลโก้ตรงกลางของตัว สองจุดแปด เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนกับแบบเป็นสีดำเป็น piano black แล้วก็โลโก้โตโยต้าเนี่ยมันจะไม่นูนออกมาอันนี้ อันนี้เขาจะนูนแล้วก็ตัวแผงสีดำอ่ะเขาจะบุ๋มเข้าไปแล้วก็จะมี texture เป็นขรุขระหน่อย ก็ตรงนี้ครับ ตัดขอบเป็นสีดำเงาเหมือนกัน คิ้วเงาเหมือนกับตัว สองจุดแปด Legender แล้วก็ไฟที่เป็น Full แอล อี ดี เนี่ยจะมาสีบ้างเหมือนกัน ทั้งไฟหรี่ไฟหลักแล้วก็ไฟสูง สองตัวเนี้ยก็จะเป็น แอล อี ดี หมดเลย เซตกันชนหน้าครับ ออกแบบมาแบบมีมิติ ก็จะไล่แล้วก็เว้าเข้าไปอย่างนี้ จะเป็นที่อยู่ของไฟตัดหมอก fog lamp ตัวนี้ก็มาเป็นไฟ แอล อี ดี สีขาวด้วย เซ็นเซอร์หน้ามีมาให้ครับ ปากหน้าทรงคว่ำขนาดใหญ่ พร้อมกับลวดลายตรงกลางก็เป็นสีดำเงา แล้วก็ตัดขอบชายล่างตรงนี้มาเป็นสีเงินแล้วก็บีรูเข้าไปอย่างนี้ เท่ดีดูสปอร์ต ไฟเลี้ยวมาอยู่ตรงข้างล่างครับ ไฟเลี้ยวเส้นนี้จะเป็นแบบ sequential ก็คือเวลาเราเปิดเนี่ยมันก็จะวิ่งฟืดฟืดฟืดไปอย่างนี้ มาดูด้านข้างครับ ด้านข้างของเจ้า Fortuner เนี่ยซุ้มล้อมาขนาดใหญ่แต่ว่าจะไม่ได้เป็นทรงครึ่งวงกลมเป๊ะๆนะ แล้วก็มากับล้อขนาด ยี่สิบ นิ้วครับ รัดยางดันลอปมาให้ก็จะเป็นยาง สองหกห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ ตัวเนี้ยเป็นดิสเบรก แล้วก็ด้วยความที่เป็นตัว Legender เขาก็จะเป็นเรียกว่าขาวหัวดำแล้วกันนะ ตัวเนี้ยข้างบนครึ่งบนทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงาตั้งแต่กระจกมองข้างอ่ะมีฝังไฟเลี้ยวเป็น แอล อี ดี มาให้ ไล่ขึ้นไปข้างบน มีแหลกหลังคามาให้ หลังคาข้างบนทั้งแผงเนี่ยจะเป็นสีดำเงาหมดเลย มือจับประตูกับขอบล่างของกระจกตัดโครเมียมมาให้ครับ ตัวนี้ก็เป็น keyless นะ ก็สามารถเปิดปิดด้วยการกดสวิตช์นี้ แล้วก็เปิดประตูอย่างนี้ได้ มีบันไดมาให้ครับ เป็นรถยกสูงก็แข็งแรงดีนะ เมื่อกี้โหนดูแล้ว ประตูหลังไล่ขอบมาถึงตรงนี้ครับ ก็จะทำเป็นสีดำเงามาทั้งชิ้นเลย ไล่มาถึงขอบข้างหลังสุดตรงนี้ จนถึงตัวสปอยเลอร์หลังขนาดใหญ่ที่ด้านบนเนี่ยจะมีเสาอากาศแบบครีบฉลาม มีไฟเบรกตรงที่สาม แล้วก็มีที่ฉีดน้ำสำหรับปัดน้ำฝนกระจกหลัง ที่ปัดน้ำฝนมีมาให้ ไล่ฝ้ามีมาให้ โลโก้โตโยต้าข้างท้ายขนาดใหญ่ครับ แล้วก็ช่วงตรงนี้ก็จะเหมือนกันกับของตัว สองจุดแปด เลย แต่ว่าแตกต่างคือตัว สองจุดแปด ลิตรอ่ะเขาจะมีโลโก้ สองจุดแปด ตรงนี้ แต่ว่าตัว สองจุดสี่ จะไม่มี เป็นโลโก้ Legender กับ Sigma โฟร์ ขับเคลื่อนสี่ล้อ แปะมาให้เหมือนกัน ตัวไฟท้ายครับ จะเป็น แอล อี ดี ที่มีลูกเล่นออกมาในดีไซน์ จะไม่เป็นแบบโลนๆเกลี้ยงๆนะ ก็จะเป็นไฟเบรก แอล อี ดี ไฟท้าย แอล อี ดี แล้วก็ไฟเลี้ยวก็จะเป็น แอล อี ดี ด้วย และเป็นแบบ sequential คือถ้าเปิดก็วิ่งเป็นเส้นแบบนี้ แต่ว่าไฟถอยหลังยังเป็นแบบหลอดไส้อยู่ กันชนล่างครับ ออกแบบมาสวยก็จะมีลูกเล่นตรงนี้ให้ดูสปอร์ตมากขึ้น มีไฟตัดหมอกข้างท้าย ข้างหลังเนี่ยมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด ห้า จุดครับ แล้วก็ตัดขอบข้างล่างเนี่ยเป็นสีดำเงา มียางอะไหล่มาให้ก็ระวังหายด้วย เปิดฝาท้ายได้เวลาโชว์กุญแจแล้ว กุญแจ Fortuner มีอยู่ สี่ ปุ่มด้านหน้า Toyota มีโลโก้อยู่ข้างล่าง แล้วก็ข้างหลังโลโก้คำว่า Fortuner ครับ วิธีการเปิดอ่ะเราจะเปิดที่ตัวมือจับที่อยู่ข้างท้ายใกล้ๆกับตัวกล้องถอยก็ได้ หรือว่าเราจะกดตัวเนี้ยที่ตัวรีโมทกดค้างเอาไว้ ถอยห่างออกมาหน่อย จะได้ไม่โดนตีหน้า ก็ฝาท้ายเนี่ยจะเป็นโช้คขนาดใหญ่คู่ด้านนี้ครับ วิธีการปิดอ่ะเราจะปิดด้วยตัวปุ่มอันนี้ก็ได้ หรือว่าจะเตะปิดเปิดก็ได้ เพราะว่าเขามีสติ๊กเกอร์บอกวิธีการตรงนี้ ก็คือถ้าจะเตะปิดเปิดอ่ะเดี๋ยวปิดก่อนนะ เขาบอกว่าให้เรายืนที่ใกล้ตัวรถ แล้วก็เตะวิธีการเตะอ่ะเตะไปใกล้ๆตรงข้างๆยางอะไหล่ที่อยู่ทางขวาหน่อย แล้วก็อ่าลืมบอกตัวรถอ่ะมันต้องถูกล็อกก่อน ล็อกรถแบบนี้ แล้วปุ่มที่อยู่ตรงทางขวาข้างพวงมาลัยข้างใต้อ่ะมันจะมีโลโก้ฝาท้ายใช่ไหมให้กด on เอาไว้ แล้วก็เข้าไปเตะใกล้ๆอย่างนี้ครับ ทางด้านนี้พอมีเสียงปุ๊บถอยออกมาหน่อย ถอยสักสี่สิบเซนก็คือจะได้ไม่ตีโดนหน้าเราอ่ะก็คือถ้ากดแบบเนี้ย แล้วก็ถอยออกมา เราใช้วิธีการเตะแบบนี้ได้ครับส่วนวิธีการปิดจะเตะปิดก็ได้เข้าไปใกล้อย่างนี้ แล้วก็ถอยออกมา ฝาท้ายไฟฟ้าก็จะปิดลงอัตโนมัติ ก็สะดวกดีครับสำหรับคนที่ต้องใช้งานในชีวิตประจำวันฟังก์ชันพวกนี้อ่ะเมื่อกี้เปิดแล้วใช่ไหมไหนก็เปิดละลองดูอีกทีนึง ข้างในมีอะไรมั่ง เยอะไหม ข้างท้ายอ่าเปิดออกมาวิธีการพับเบาะลงก็จะยังเหมือนเดิมครับก็คือเป็นเบาะแขวนอย่างนี้ เขาก็จะมีตัวหูเกี่ยวเนี่ยมาให้ ฮึบลงมา เป็นประมาณนี้วิธีการเอาขึ้น เชือกวิเศษปุ๊บ ดึงเสร็จก็เอาขึ้นมานี้แล้วก็คล้องตรงนี้เข้าไปจบแล้ว สองข้าง อ่ะ มีไฟส่องสว่างมาให้ตรงนี้ก็ใหญ่ดีครับอยู่ตรงกลางเลยแล้วก็มีขอแขวนสองข้างมาให้แข็งแรงดีครับยึดกับตัวรถมาเลย มีตรงนี้ให้ด้วยเป็นช่องจ่ายไฟสิบสองโวลต์ อยู่ด้านหลังซ้าย ก็คันนี้ถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายครับสเปคเขากินได้ถึงตัว ดีเซล บี ยี่สิบ แล้วก็ถังมีความจุ แปดสิบ ลิตร เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันว่าเป็นยังไงบ้าง หนัก หนักมากอ่ะเดี๋ยวนะ อ่ะแล้วก็ไม่มีโช้ค ใช้อันนี้อ่ะ คนตัวสูงไม่มากก็เขย่งกันสุดเอื้อมอ่ะ โอเคอันนี้คือหน้าตาห้องเครื่องเขาคันนี้ ก็เป็นพิกัด สองจุดสี่ ลิตร ตัวนี้เป็น วี เอ็น Turbo มาให้ครับแล้วก็มี Intercooler พิกัดความจุของเขาคือ สองพันสามร้อยเก้าสิบสาม ซีซี มีแรงม้ามาให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ ตัวแล้วก็แรงบิดที่ สี่ร้อย นิวตันเมตรก็ตัวนี้จับคู่กับเกียร์ auto หก สปีด พละกำลังก็ถือว่าใช้ได้นะตัวนี้ดีเลยแหละ มิติตัวถังมีความกว้าง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบห้า มิลลิเมตร ยาว สี่พันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า มิลลิเมตร มีความยาวฐานล้อ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ มิลลิเมตร และมีความสูงจากพื้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม มิลลิเมตร มาดูภายในห้องโดยสารกันครับ ตัว สองจุดสี่ อ่ะจะมีความแตกต่างกับ สองจุดแปด อยู่หลักๆ ก็คือภายในของ สองจุดสี่ อ่ะจะตกแต่งเป็นโทนแดงดำ เนี่ยตรงนี้จะเป็นแดงเดินด้ายแดง แผงประตูก็จะเป็นแดงตัดดำตรงนี้ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่แตกต่างครับก็คือบนเนี้ยของตัว สองจุดแปด อ่ะเขาจะมีลำโพงที่เป็น เจ บี แอล มาให้ แต่ว่าของ สองจุดสี่ จะไม่มี จะมีลำโพงที่ประตูทั้งสี่ แล้วก็มี tweeter ตรงนี้มาให้ แล้วก็ตัว สองจุดสี่ อ่ะจะไม่มีซับวูฟเฟอร์ที่ฝาหลังตรงประตูบานที่ห้านะ ส่วนข้างในอื่นๆค่อนข้างจะเหมือนกันเลยครับ พวงมาลัยทรงเดียวกัน ก็จะมีตัดลายไม้ข้างบนแบบนี้เหมือนกัน ทรงทุกอย่าง แล้วก็ฟังก์ชันการควบคุม ข้างนี้เป็นเรื่องของเสียงแล้วก็โทรศัพท์ ฝั่งนี้ก็จะเป็นเรื่องของเมนูที่หน้าจอ มี cruise control ให้ครับ ก้านนี้ แล้วก็ไฟตัวนี้ตั้งเป็นไฟ auto ได้ แล้วก็ที่ปัดน้ำฝน หน้าหลังก็ควบคุมที่ก้านนี้ มี paddle shift ให้ครับ หลังพวงมาลัย วัสดุที่อยู่ด้านบนเนี่ยจะเป็นวัสดุแบบ soft touch แต่ว่าตรงกลางตรงนี้ทั้งหมดไล่ไปทางซ้ายอ่ะจะเป็นแบบวัสดุพันพลาสติกนะ ก็มีช่องใส่แก้วน้ำมาให้ตามสไตล์ Fortuner ต้องมีที่เก็บของมีทั้งบนแล้วก็ล่างครับ วัสดุตรงนี้ตรงข้างนี้ก็จะเป็น soft touch มาให้ ช่องแอร์จะเป็นทรงแบบนี้ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นนาฬิกาก็จะเป็นทรงดั้งเดิมของ Toyota ยังไม่ได้เปลี่ยน แต่ว่าปรับตรงนี้ปรับค่อนข้างง่าย ไฟฉุกเฉินครับ อยู่ตรงกลางกดง่ายถนัดมือเลย จอตรงนี้จะเป็นจอขนาด เก้า นิ้ว ก็จะเป็นจอแบบเดียวกันเหมือนกัน ฟังก์ชันต่างๆ ก็คล้ายคลึงกันกับของตัว Fortuner รุ่นอื่นๆ แล้วก็จะเหมือนกับตัวของคล้ายๆกับตัวของ Yaris ด้วย ก็ Setting ทุกอย่างฟังก์ชันจะคล้ายๆกัน ตั้งธีมได้ครับ เลือกสีก็จะมีอยู่ สาม สีหลักๆนี่แหละ กดออกไป ตรงนี้ถัดล่างลงมาก็จะเป็นที่อยู่ของการควบคุมแอร์ จะเป็นแอร์ดิจิตอลครับ ก็เป็นแอร์ auto ตรงนี้แยกโซนด้วยนะ นี่ซ้าย นี่ขวา ก็ต่างคนต่างร้อนต่างหนาวได้ ปรับองศาต่างๆ แล้วก็ความแรงความเบาตรงนี้ ถัดลงมาครับ มีช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์ให้ มีฝาปิดเป็นรูอย่างนี้มา ระบบช่วยลงเขา แล้วก็ตรงเนี้ยเอาไว้ปรับโหมด อันนี้เป็นขับสอง ขับสี่ แล้วก็ขับสี่ เกียร์ต่ำ ก็บีบมาตรงนี้ แผงตรงกลางครับ คอนโซล แข็งแรง แน่นหนาดี ตรงนี้เนี่ยจะมีที่ชาร์จที่เก็บมือถือ แล้วก็สามารถเป็น wireless charge ได้ แต่ว่าอย่าลืมกดปุ่มตรงนี้นะ กดปุ่มเปิดสวิตช์สีน้ำเงินก่อน นี่ครับ ช่องวางถ้วยน้ำก็ลึกดี มีตัวหนีบเอาไว้ให้ด้วย ก็เป็นสองช่อง ข้างบนออกแบบมาสวยเลยครับ ตัดขอบเงินแล้วก็เป็นลายเนี้ยสวยมาก หัวเกียร์ยังคงเป็นเกียร์แบบเดิมก็คือเป็นเกียร์รางตัวนี้เป็น auto หก speed แล้วก็ถัดมาครับปุ่มตรงนี้ถ้าเป็นของตัว สองจุดแปด อาจจะมีอยู่ สาม ปุ่มจะเป็นแบบ Eco Normal แล้วก็ Sport แต่ว่าของตัว สองจุดสี่ อ่ะจะมีปุ่มคำว่า Eco แล้วก็ Power เวลากดเขาก็จะขึ้นมาตรงนี้ครับ สมมติ Power ก็จะขึ้นว่า Power ตรงนี้ กดคำว่า Eco Eco ก็จะขึ้นพร้อมกับแสงสีน้ำเงินตรงนี้มา แล้วก็ตรงนี้จะมีที่ปิด Traction Control ครับ ที่เท้าแขนก็เก็บของได้ข้างใน เกือบจะเป็นทรงจัตุรัสก็ลึกดีครับ ข้างบนก็บุวัสดุแบบนุ่มๆเอาไว้ให้ เบรกมือเป็นเบรกมือแบบปกติครับ จริงๆชอบนะ ชอบกว่าไฟฟ้าอีก โอเค มาดูหน้าจอหลังพวงมาลัย จอตรงนี้ก็จะเหมือนกับตัว สองจุดแปด แหละ ก็คือมีมาตรวัดอนาล็อกขนาดใหญ่ซ้ายขวาให้ บอกวัดรอบ บอกอุณหภูมิ บอกความเร็ว แล้วก็บอกน้ำมัน นี่จอตรงกลางเป็น ที เอฟ ที เนี่ย ก็จะบอกค่าต่างๆละเอียดเลย องศาของล้อ ซ้ายขวาหมุนไปก็จะรู้แล้วว่ามันอยู่เท่าไหร่ อัตราต่างๆ อัตรา speed ที่เป็นดิจิตอล เรื่องของอัตราการกินน้ำมัน ระยะทางที่เหลือที่วิ่งได้ แต่ว่าคนอ่ะจะสงสัยอยู่เรื่องนึงก็คือหาปุ่มที่จะปรับความสว่างของจอตรงนี้ไม่เจอ ไม่อยู่ข้างๆ ไม่อยู่ตรงนี้ อยู่ตรงไหน อยู่ตรงนี้ครับ ลองกดตรงนี้ไป กดหนึ่งครั้ง ก็จะขึ้น trip A trip B กดอีกทีนึง เขาจะขึ้นมาเป็นแถบพลังแล้วมีรูปดวงอาทิตย์ใช่ไหม ตรงเนี้ยปรับยังไงมันหมุนไม่ได้ กดค้างครับ อ่าเขาจะลดลงไป ค้าง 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 เนี่ย อันนี้จะมืดสุดละ กลับมาสว่างเต็มๆก็คืออันนี้ เรียบร้อย ก็อันนี้ก็จะเป็นทริคเล็กๆที่ใครหลายคนอยากรู้นะครับ มาดูด้านบน มีอะไรมามั่ง ที่บังแดดก็จะมีกระจกเช็คหนังหน้ามาให้ โอเค พร้อมไฟนะ มีมาให้ทั้งสองข้างเลย แล้วก็ตรงกลางครับ จะมีไฟอ่านหนังสือ ไฟห้องโดยสารเนี่ยออกแบบมาสวย ก็เป็นไฟสีขาวสว่างจ้าเลย แล้วก็มีช่องเก็บแว่นให้ตรงนี้ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัติก็เป็นทรงเดิมของ Toyota ครับ ไป เดี๋ยวไปดูห้องโดยสารตอนหลังว่ามีอะไรมาให้มั่ง มาดูห้องโดยสารภายในตอนหลังครับ ไม่มีมือโหนนะ โหนเบาะขึ้นมาเอาเอง ภายในก็ตกแต่งเป็นโทนแดงดำครับ แล้วก็มี ambient light มาให้ มีตั้งแต่ข้างหน้ามาละ มือจับเป็นโครเมียม แล้วก็อันนี้ครับที่ชอบ คือคันนี้ Fortuner รุ่นนี้จะเป็นกระจก auto หมดเลยทั้งสี่บาน ชอบมากอันนี้ แล้วก็ห้องโดยสาร Legroom Headroom เหลือๆครับ สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เบาะหน้าเมื่อกี้ปรับยังไงก็ปรับไว้อย่างนั้น ไม่ได้ไปตกแต่งมัน เบาะหน้าของคันนี้รุ่นนี้ทั้งสองเบาะเลย จะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าครับ ทั้งคนนั่งแล้วก็คนขับ อ่ะ ด้านหลังของเบาะเขาก็มีช่องเก็บของมาให้ แล้วก็ตะขอแขวนของครับ มีสองข้างเลยไม่งก รับน้ำหนักได้ สี่กิโล เก็บของแขวนของสบายๆ ตรงกลางจะเป็นที่เก็บของจุกจิก มือถือก็ได้ เหรียญต่างๆก็ได้ มีที่ชาร์จแบตมาให้ครับ ก็จะเป็น ยู เอส บี ซี นะ สองช่อง ถัดมาข้างล่างครับ จะเป็นที่เสียบปลั๊กเป็น สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หนึ่งร้อย วัตต์ จะเป็นปลั๊กแบบสองขา แล้วก็มีโลโก้ Legender ตรงนี้มาให้ เบาะนั่งสบายดีครับ ค่อนข้างจะนุ่มแล้วก็พอดีกับตัวองศาของเขาอะทำมาดี แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะมีที่เท้าแขนให้ เออแข็งแรงนะไม่ย้วย บางยี่ห้อพับมาแล้วแบบมันย้วยลงข้างล่าง ถ้าเป็นโตโยต้าที่เก็บน้ำต้องมีครับ ตรงกลางด้านข้างแผงประตูมีครบเลย เบาะสามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ เดี๋ยวดึงให้ดู ดึงข้างๆนี่แหละ นี่ ชึบ เขาก็จะม้วนหน้ามาอย่างนี้ครับ ก็จะค่อนข้างพอดีหน่อยนะ ถ้าเบาะหน้าเลื่อนมาสุดตรงนี้ก็จะฝืดๆหน่อย เดี๋ยวลองดึงนี้ฝั่งนี้ให้เรียบร้อยเลยไปนั่งข้างหลังสุดดู ดึงเบาะม้วนหน้าชึบ ขึ้นครับ ที่นั่งตอนหลัง ดึงกลับมาก่อน ดูซิติดไหม ประมาณนี้ แต่ว่าข้างหลังอ่ะ สามารถจะปรับนี้ลงมาได้ เออเฮ้ยเอนเยอะๆสบายดี เอาหัวขึ้นก่อน รู้ไหมนะ แล้วก็นั่ง นั่งไกลๆคนนั่งแถวหลังสุดอ่ะ หลับแล้วกันสบายดี ตรงนี้โปร่งครับไม่อึดอัด ก็ดูวิวดูอะไรพอได้ มีมือจับมาให้ แอร์หลังมีให้ครับ อยู่ตรงนี้สองช่องด้วย แล้วก็บนนี้มีไฟส่องสว่างถ้าต้องการใช้ แต่ว่าไฟอันนี้เป็นไฟเดียวในรถที่เป็นสีส้มนะ ตรงกลางกับข้างหน้าทั้งหมดอะเป็นสีขาวหมด ด้านข้างมีช่องเก็บของครับ อันนี้ใหญ่ดี ก็วางมือถือวางอะไรได้ แต่ว่าไม่มีจุดชาร์จของคนข้างหลังนะ เบาะหลังนั่งได้ไหม ถ้าตัวไม่ใหญ่มาก โอเค นั่งได้อยู่สรุปความดีงามของ Toyota Fortuner Legender ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อที่เป็นตัว top ของเครื่อง สองจุดสี่ ลิตรตัวนี้นะครับ ในราคา หนึ่งล้านหกแสนห้าหมื่นหกพัน บาทเนี่ย ประหยัดกว่าตัว สองจุดแปด ลงไปสัก สองแสน เศษๆ สิ่งที่ได้มาก็คือทั้งดีไซน์ รูปร่างหน้าตา เรื่องของฟังก์ชัน ออปชันต่างๆ เกือบจะเหมือนกับตัว สองจุดแปด เลยครับ สิ่งที่ต่างไปก็คือสิ่งที่อยู่ใต้ฝากระโปรง เครื่องมันจะเป็น สองจุดสี่ ลิตรเล็กลงมา ถ้าเกิดใครไม่ได้บ้าพลังจริงๆ ต้องเอาถึงขนาด สองจุดแปด อ่ะ ตัวเนี้ย หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตันเมตร สามารถไปต่างจังหวัด สามารถไปกัน สี่ห้า คนเนี่ยไปได้สบาย แต่ว่าถ้าจะติอะไรก็มีอยู่เรื่องเดียวครับ เรื่องเดิมก็คือฝากระโปรงอันหนักอึ้งเนี่ยไม่มีโช้คมาให้ยังคงเป็นเหล็กค้ำเหมือนเดิมอยู่ ก็ถ้าเกิดว่าใครสนใจที่จะลองรถตัวนี้แนะนำให้ไปที่ Toyota at United สาขาบางนาครับ ที่นี่มีรถใหม่รถเยอะให้ลองด้วย ก็วันนี้ผมแบงค์ลองรถไปแล้วครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ